ช่วงนี้แน่นอนค่ะเดี๋ยวอาจารย์เจนจะมาทำนายดวงชะตาประจำวันศุกร์ที่ เก้า กันยายนค่ะให้กับผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันไปรับชมกันได้เลยค่ะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ประจำวันศุกร์ที่ เก้า กันยายนนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นจะมีนะคะโอกาสที่ดีค่ะในเรื่องของการงานมีนะคะในเรื่องของคนคอยให้การสนับสนุนดังนั้นบางครั้งการเข้าไปหาผู้ใหญ่การเข้าไปปรึกษาขอคำแนะนำนะคะคุณนั้นจะเจอคำตอบนะคะที่ชัดเจนและคำตอบนั้นจะช่วยให้คุณนั้นคลายความกังวลไปได้ค่ะแต่ในเรื่องของการเงินนะคะต้องบอกไว้ก่อนว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นใช้เยอะเป็นพิเศษค่ะสืบเนื่องจากนะคะมีสิ่งที่ต้องการมากเกินไปอาจจะมีในลักษณะรายจ่ายที่จำเป็นนะคะไม่อยากจะเสียก็ต้องเสียนะคะอย่างไรก็ดีนะคะก็ต้องพยายามที่จะดูแลและปกป้องนะคะเงินในกระเป๋าสตางค์ของคุณให้ดีและก็นะคะไม่ควรที่จะให้ใครหยิบยืมเงินมีโอกาสที่คนอื่นหยิบยืมเงินไปแล้วนะคะโอกาสได้คืนนั้นจะยากนั่นเองค่ะในเรื่องของความรักนะคะก็ยังเกิดนะคะความรู้สึกจิตตกอยู่ค่ะคนที่คุณอยู่ด้วยอาจจะไม่ใช่คนที่คุณรู้สึกดีด้วยนะคะอาจจะเกิดความลังเลสงสัยและกำลังตามหาหัวใจของคุณอยู่นั่นเองค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารประจำวันศุกร์ที่ เก้า กันยายนค่ะจะมีนะคะสิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีบางท่านได้โยกงานบางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางท่านนะคะได้มองหานะคะในเรื่องของความสามารถเพิ่มเติมคุณนั้นนะคะก็จะสามารถนะคะที่จะผ่านพ้นอุปสรรคในเรื่องของการงานไปได้ด้วยดีโดยเฉพาะท่านใดอยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนค่ะหากคุณนะคะคิดจะเรียนอะไรใหม่ๆหรือนะคะหันเหไปสนใจอะไรใหม่ๆนั้นก็จะแตกฉานดีค่ะในเรื่องของการเงินนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นใช้เงินเยอะค่ะโดยเฉพาะนะคะการใช้เงินกับคนรอบตัวค่ะการใช้เงินเกี่ยวข้องกับพวกซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถนั้นเกิดขึ้นได้ค่ะแต่ในเรื่องของความรักนะคะค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ค่ะคนรักนั้นนะคะอาจจะพูดนะคะอะไรที่อาจจะทำให้ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นเสียอกเสียใจแต่สุดท้ายนะคะในช่วงเย็นของวันก็สามารถที่จะจับมือและดีกันได้ค่ะต่อมาดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธค่ะประจำวันศุกร์ที่ เก้า กันยายนนะคะหมดเคราะห์หมดโศกแล้วเนาะอะไรก็ตามที่แบบว่ามันยังไม่ค่อยชัดเจนบางคนเนี่ยรอในเรื่องของการงานอยู่เอ๊ะทำไมงานยังไม่ติดต่อมานะคะก็วันศุกร์ที่ เก้า กันยายนมีข่าวดีบางคนรอในเรื่องของผลสอบอยู่บางท่านอาจจะรอนะคะในเรื่องของคำตอบบางอย่างที่อาจจะเป็นความผิดพลาดการตัดสินคดีความต่างๆจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ แต่ในเรื่องของการเงินต้องบอกก่อนว่าผู้ที่เกิดวันพุธนั้นเงินขาดมือจริงๆรับซ้ายจ่ายขวานะคะการเงินของคุณอาจจะต้องพึ่งพาคนอื่นนะคะถึงแม้ว่าจะคลายเครียดเรื่องการงานหรือคำตอบชัดเจนแต่เรื่องการเงินนั้นยังติดขัดอยู่เล็กน้อยค่ะแต่ในเรื่องของความรักนะคะคนรักนะคะที่เรานั้นอาจจะมีความรู้สึกว่าเราเครียดจนเราเฉยเมยนะคะเมื่อเราหันกลับไปหาเขาเขาก็พร้อมที่จะให้อภัยและนะคะมีความรู้สึกเหมือนเดิมกับผู้ที่เกิดในวันพุธนั่นเองค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสประจำวันศุกร์ที่เก้ากันยายนนะคะ จะมีนะคะในเรื่องของการเคลื่อนไหวค่ะเคลื่อนไหวในที่นี้นะคะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างการปรับเปลี่ยนการทำงานการนะคะปรับเปลี่ยนความคิดปรับเปลี่ยนทัศนคติก็อย่างที่บอกค่ะเราไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้เราต้องเปลี่ยนที่ตัวเราเองการทำงานถึงจะมีความสุขเช่นเดียวกันกับในเรื่องของการเงินค่ะบางท่านเป็นเจ้าหนี้บางท่านเป็นลูกหนี้เราไม่สามารถที่จะไปบังคับใครให้ให้เงินเราหรือใช้หนี้เราได้บางทีค่ะก็ต้องมองด้วยความเข้าอกเข้าใจและคุณนั้นก็จะไม่เครียดเองในเรื่องของความรักนะคะเรียกได้ว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นนะคะไม่ขาดในเรื่องของความรักแต่ยังมีความรู้สึกเหงาๆปนเศร้าบ้างสำหรับคนโสดส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะมีช่วงเวลาที่ดีค่ะแต่อย่าละเลยหรือเคยชินกับคนรอบข้างนะคะหมั่นเอาอกเอาใจเขาด้วยและชีวิตจะมีความสุขค่ะต่อมาดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่เก้ากันยายนนะคะจะบอกได้เลยนะคะว่าจะมีในเรื่องของการเข้าสังคมปาร์ตี้นะคะมีการนัดแนะนะคะการไปเที่ยวกับที่ทำงานหรือการงานของคุณนั้นจะได้รับการผ่อนคลายมากขึ้นการเงินนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นบางท่านเนี่ยก็กำลังจะหมดหนี้บางท่านก็เริ่มต้นเป็นหนี้นะคะจากการซื้อบ้านใหม่รถใหม่นะคะการเปลี่ยนแปลงนั้นจะได้มาซึ่งความสุขค่ะไม่ได้ถือว่าเป็นหนี้ที่ ทำให้เราไม่สบายใจในเรื่องของความรักนะคะคนรักนั้นอาจจะพูดแล้วทำให้เราเสียใจหรือพูดแล้วทำร้ายจิตใจเราโดยตรงดังนั้นผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นนะคะต้องใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปใจร้อนใส่บางครั้งการที่เขาพูดออกมาอาจจะมีเหตุผลในตัวของเขาเองนั่นเองค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะคะประจำวันศุกร์ที่เก้ากันยายนนะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นเด่นกว่าใครค่ะไม่ได้มีอะไรมากนะคะตื่นเช้ามาไปทำบุญคิดดีทำดีนะคะศัตรูนั้นก็แพ้ภัยคุณถึงแม้ว่าคุณนั้นจะรู้ว่าศัตรูนั้นใครนะคะเป็นใครบ้างชี้หน้าได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าไปจองเวรนะคะโดยเฉพาะบางท่านเนี่ยอาจจะเจอคดีความมานะคะก็อย่าไปฟ้องกลับเขานะคะก็ดูตามเหตุตามผลกันไปถือว่าฟาดเคราะห์นะคะรวมถึงนะคะในเรื่องของการเงินค่ะจะมีเงินเก่าๆเข้ามาจะได้รับเงินก้อนนะคะที่มีนะคะโอกาสที่สัญญาว่าจะได้นะคะรอมานานก็ได้สักทีนะคะในเรื่องความรักค่อนข้างโดดเด่นค่ะคนรักให้กำลังอกกำลังใจ แต่ผู้ที่เกิดในวันเสาร์อย่าเครียดเกินไปค่ะอย่าขี้งอนนะคะเดี๋ยวคนรักจะเบื่อเอานั่นเองต่อมาดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำวันศุกร์นะคะที่เก้ากันยายนนะคะต้องมีสติในการทำงานค่ะอาจจะแบบเหมือนกับว่าอุ้ยบ้าๆบอๆไปบ้างหรือว่าอาจจะทำงานไปด้วยความสุขจนเกินไปจนหลากหลายคนมองว่าเราไม่ตั้งใจหรือเปล่าไม่ใช่แต่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นกำลังนะคะมีความรู้สึกว่าเราอยากจะเป็นตัวของเราเองมากที่สุดนะคะดังนั้นอย่าเล่นจนเกินไปเรื่องการเงินนะคะก็ยังมีโอกาสดีๆในเรื่องการเงินความรักก็เช่นเดียวกันคนรักยังคอยผลักดันค่ะสนับสนุนทุกด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกำลังใจหรือการเงินนั่นเองค่ะและนี่นะคะคือการทำนายดวงชะตาประจำวันศุกร์ที่เก้ากันยายนให้กับผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันค่ะ